มันจะขึ้นห้วยอย่างนั้นห้วยข้างแล้วก็ปีนขึ้นข้างคา
แล้วก็ลงต่อ
แล้วก็ลงต่อทางเดิม จริงๆวิ่งมาในห้วยก็ได้นะพี่แม็กนะ ไม่ต้องขึ้นไปขึ้นมาให้มัน ปวด
กลัวว่าถ้าวิ่งไปเรื่อยๆแล้วมันไม่มีทางไปต่อ ต้องถอยยาว
อ่าลงต่อ น้ำมันน้อยช่วงน้ำน้อย หรือ ขวา ตรงไหนคือที่เล่นน้ำมาก่อน แต่จำไม่ได้เลยเนี่ย
มันเปลี่ยนไปหน่อยนึง จำยาก
ล่องเดิมคือล่องบน ใช่ไหมล่องเดิมมาเก่าเมื่อคราวปีสามปีที่แล้วคือล่องบน แต่วันนี้ต้องมาวิ่งล่องนี้ แต่ก่อนก็ต้องมาลงล่องนี้ ไป